แล้วเราก็มาว่ากันต่อนะฮะแบบของเมืองไทย ที่แลนด์มาร์คของกรุงเทพก็คือที่เซ็นทรัลเวิลด์นั้น ภาพหายไปอย่างไร้ร่องรอยเพราะฉะนั้นต้องกราบขออภัย
ตอนเขาดาวพอดีด้วยนะมันหายไปได้ยังไง
หลายท่านดูงานดูสดไปแล้วเมื่อวานนี้ก็ว่ากันไปเถอะแต่ว่าแลกด้วยอันนี้
อืม
แลกด้วยอันนี้วัดสะเกต
ครับ
ฉลองสวดมนต์ฉลองปีสวดมนต์ฉลองปีใหม่ นี่ฮะ ก็สำนักงานพระพุทธศาสนาร่วมกับวัดสะเกตราชวรมหาวิหารจัดงานพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ผมว่าต่อไปคนจะเยอะขึ้นเยอะขึ้น ไม่แน่วันหนึ่งวันใดอาจจะเกินกว่า อีกแบบหนึ่งก็ได้
ใช่ครับในรูปแบบเนี่ย
มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวนี้คนนิยมแบบนี้นะครับทำบุญข้ามปีกันนะครับ
ต่อไปอาจจะล้ำออกไปถึงราชดำเนินเต็มถนนไปหมด
ใช่
แล้วก็ห้อยสายสิญจน์สวดมนต์ข้ามปีกันอย่างนี้
ครับ
นะฮะ เราไปดูที่พัทยาก็ได้แบบชายหาดของเราเนี่ยคุณปราสิทธิ์ฮะ
เขามีงาน The Grand พัทยา Countdown 2011 ยิ่งใหญ่ที่แหลมบาลีไฮพัทยาใต้นะครับศิลปินเขาไปกันเพียบเลยนะครับแล้วก็นี่จุดพลุกันนะครับเฉลิมฉลอง Countdown ครับ
เอ๊ะทำไมเรากรี๊ดมากกว่าประเทศอื่นเขาอะ กรี๊ดอะเสียงกรี๊ดอะ
แน่นอนอะประเทศไทยเราคึกคักนะครับ
ที่ขอนแก่นนะฮะที่นั่นอลังการขอนแก่นปาร์ตี้ปีแสง 2011 นี่เราก็เขาดาวเหมือนกันมีกล่องข้าวเหนียวด้วยผมจำได้ที่นี่
เขาบอกว่าถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ในภาคอีสานนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีคนไปกันเยอะเลยก็จะมีประติมากรรมไดโนเสาร์ไฟ
นี่
สวนเรืองแสงนะครับแสงไฟดนตรี
แล้วดูเขาดาวไม่ธรรมดาเลยนะฮะ ไม่แน่ใจคือต่อไปอาจจะทำเป็นกล่องข้าวเหนียวนึ่งแล้วกระเด็นออกมา
อันนี้ไอเดียคุณสรยุทธ์แต่ที่ไฮไลท์ของเขาคือณเดชน์คุกิมิยะกลับบ้านไปขอนแก่น
อ๋อ ณเดชน์นี่อยู่ขอนแก่นเหรอ
เขาว่าอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นก็กลับไปคึกคักกันเลยนะครับ
โอ้สี่ขุนเขา
นี่ติดตามตลอด
ส่วนที่หัดใหญ่นะฮะ หัดใหญ่สงขลาก็เป็นแลนด์มาร์คของทางใต้ท่านรัฐมนตรีถาวรเสนเนียมท่านลงทุนบางประการท่านผู้ชมลองไปดูนะฮะ
ไหนอะ รอดูอยู่เหมือนกันนะครับ
ที่หัดใหญ่ตอนเที่ยงคืนเป๊ะเข้าสู่ปีใหม่ รัฐมนตรีถาวรเสนเนียมถึงขั้นคาดศีรษะหูกระต่ายขึ้นเวทีนะฮะ
เขาบอกเป็นบันนี่เลยเหรอนะครับก็อยู่แถวถนนนิพัฒน์อุทิศ3นะครับ บรรยากาศรู้สึกว่าอันนี้ทำบุญนะผิดที่หรือเปล่า
ผิดที่หรือเปล่าฮะ
รอดูแล้วรัฐมนตรีช่วยอยู่นะครับถาวร ใส่หูกระต่าย อ๋อนี่ไงมาละมาละ
นี่ คือทีมงานบอกเอาสวดมนต์บ้างคุณปาสิทธิ์
ดูเป็นพิธีการเล็กน้อยนะครับแต่ตอนนี้ก็สนุกสนานกันนะครับ
ถ้าใส่กางเกงขาสั้นนี่ไปกันใหญ่เลยฮะ
ไม่เหมาะไม่เหมาะก็อย่างนี้แหละน่ารักดีนะครับ